สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจินนี่พาเพลินเด้อจ้ามื้อนี้พี่จินกะสิพามาเบิงหมูน้อยเนาะจ้าที่พี่จินเอาลง10ตัว กะตอนนี้ก็ได้ประมาณ15มื้อแล้วจ้าเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิงนะคะว่าหมูน้อยของพี่จินนี่ตัวใหญ่ส่ำใดแล้ว ไปเบิงเลยจ้า อันนี้ก็เป็นทางลงไปคอกหมูเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นสวนของพี่จิน ที่ตรงนี้จะเป็นหน้าโรงเรียนเนาะค่ะ กล้วยก็สิตายหมดแล้วพี่น้อง มันแล้ง อันนี้เป็นหมูแม่พันธุ์เนาะจ้า3ตัวกำลังนอนสบายเลย หมูแม่พันธุ์นี่เขาจะให้อาหารแค่ตอนเช้ากับตอนเย็นเนาะค่ะ ตอนเที่ยงนี่ ก็บ่ได้ให้เนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราให้อาหารหลายเกินไป หมูของเราก็จะอ้วนเนาะค่ะ ถ้าเราทับมันก็สิบ่ติดเนาะค่ะ อันนี้ก็คือเพิ่นคนที่มีประสบการณ์ที่เพิ่นเลี้ยงมาเพิ่นบอกมาเนาะค่ะ ก็เลยให้แค่ตอนเช้ากับตอนเย็นเนาะจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นสวนยางเนาะค่ะ ช่วงข้างหลังคอกหมูจะเป็นสวนยางที่พี่จินกรีดอยู่เนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นยางที่พี่จินกรีดอยู่เนาะค่ะ ก็ นี่เนาะจ้าลูกหมูของพี่จินนี่10ตัว ก็มาลงทุนเลี้ยงได้ประมาณ15มื้อแล้วเนาะจ้า กำลังอ้วนเลยค่ะ กินเก่งแฮงพี่น้องจ้า มาอยู่บ้านกันนี่ล่ะค่ะ มาลงทุนกับหมูนี่แหละ ก็สิรอเบิ่งช่วงนี้หมูก็กำลังแพงราคากำลังดีเลยจ้า ตอนนี้ก็80ขึ้นนะคะ ราคาหน้าฟาร์มจ้า พากันกินแบบ อันนี้ก็จะให้อาหารตอน เช้าเที่ยงแล้วก็แลงเลยเนาะค่ะ คือหมูขุนนี่คือ ให้กิน3เวลาจ้า เพิ่นว่าน้ำหนักมันก็สิได้เนาะค่ะ อุดอีดมาหาแม่มา เร็วๆ มาดิจับหูดิ จับหูหน่อยสิ ตัวนี้หูแห้งอุดอีดอุดอีด นอนเร็วอิ่มหรือยัง อิ่มหรือยัง ตัวนี้หูแห้งพี่น้องจ๋า นี่ ถ้ารู้ว่าแม่มานี่มาเลยดูเพิ่นนอนเลย นี่มักให้เกาข้าง เกาข้างเพิ่นเกาข้างเกาข้างเกาข้าง นอน หูจะความแห้งพี่น้องหมูตัวนี้แหม่ เนี่ยพี่จินนี่ฮักแห้ง หนูชื่ออุดอีดนะ ฮู้จักความ พุ้น ให้เฮาจับให้เฮาบายเด้พี่น้อง ฮู้ฮู้ ยามขายเพิ่นนี่สิเฮ็ดจั่งใดน้อนี่เนาะ <laughs> โอ้ย เพิ่น มานี่มา มานี่มาเร็ว โอ้โห พี่น้องจ๋านี่ ตัวนี้แม่ หนูชื่ออู๊ดอีทนะคะ หนูชื่ออู๊ดอีทนะคะ เลี้ยงหมูก็ฮักหมูเนาะพี่น้อง อ่ะ นอนลงเร็ว อ่ะ นอนตึม ตึมลงมา นั่น นั่นแหละ ฮู้แฮง ให้จับให้บายเมิดเด้นี่ ตัวนี้ฮู้กว่าหมู่เลยพี่น้องจ๋า ซุมอื่นก็บ่ปานใด ซุมอื่นก็จับบายได้บ่ปานใด แต่ว่าตัวนี้นอนนี่ อู๊ดอีทนี่ ฮู้แฮง จักความ เปิดเพลงให้ฟังพร้อมเด้นี่ มีฮอดเพลงให้ฟังพร้อมเด้นี่พี่น้อง พุ้น หมู่เพิ่นคากิน ทางนี้คานอน คุณแม่จ๋า คุณแม่จ๋า โอ้ย เพิ่นก้นหูแฮง โอเคนะคะ มื้อนี้ก็มาอัปเดตลูกหมูให้เบิ่ง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดช่องจินนี่พาเพลินให้แหน่เด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ น้องหมูบ๊ายบายก่อน น้องหมูมานี่ก่อนเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายนะคะ อ่ะ นอนลงก่อน อ่ะ นอนตึมลงทางนี้ ตึม นอน บ๊ายบาย บ๊ายบาย อ่ะ จับมือก่อน อ่ะ จับมือ shake hand ก่อนเร็ว อันมือนี่ นี่ มือนี่ shake hand shake hand shake hand ค่ะ shake hand shake hand ค่ะ <laughs> โอเค บ๊ายบายจ้า